สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันนะคะที่นี่ค่ะ NC on Green Charm ลำลูกกาคลอง 5 นะคะ วันนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดานะคะ พี่หมีจะพามาพบคุณลูกค้าด้วย
อืม ใช่วันนี้ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงเลยครับลูกค้าของเรา
ใช่ค่ะเป็นลูกค้าบ้านสวยๆหลังนี้เลยค่ะ
ใช่ครับหลังนี้เลย
ถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่หมีพามาชมเนี่ย
ครับ ใช่
เดิมเนี่ยเป็นบ้านตกแต่งของโครงการ
ใช่ใช่
แล้วจะบอกว่าตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน โอ้โห สวยเลย
ใช่ใช่สวยมากสวยมากคือแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยมันรองรับในการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าไอการปรับเปลี่ยนเขาแล้วมันสอดคล้องกับการอยู่อาศัยเขายังไงนะครับน่าสนใจมากครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ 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 คุณลูกค้าท่านนี้นะคะบอกเลยว่าวัยรุ่นสุดๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ
อืม
ด้านในนะคะ
ครับผม
ค่ะ หน้าบ้านเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเดิมเนี่ยพี่หมี่
อืมครับ
จริงๆจอดรถได้ประมาณ4คันเนาะ
ใช่จริงๆมันจอดได้6คันนะข้างในสาม
ด้าน ค่ะ ค่ะ
แล้วข้างหน้าอีกสามอะครับ
อ๋อเป็น3+3 เลยแต่ณตอนนี้เนี่ยคุณลูกค้ามีกั้นด้านในก่
ใช่เป็น 3 บวก 3ครับ ใช
ว้างไปเลยนะคะ
ใช่ใช่คือไอ้สามคันที่อยู่ด้านในเนี่ยมันสามารถกั้นได้ที่เราเคยคุยกันในคลิปก่อนๆเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าท่านนี้เนี่ยก็กั้นเป็นห้องนะครับแล้วก็ยังจอดได้อีกสามคันนะฮะรถสวยๆเลยครับสามคันเลย
อือหือ <laughs>
นะครับ
อยากเห็นเจ้าของบ้านและเจ้าของรถแล้วนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปชมกันค่ะ
ครับ
ด้านในเนี่ย โอ้โห ลืมไปเลยว่าที่นี่กรุงเทพ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยค่ะ
<laughs>
สวนบรรยากาศดีมากค่ะ โอ้โห ตกแต่งได้สวยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อือหือ
เจ้าของบ้านตัวจริงครับ
บ้านสวยมาก คุณเก่งปกติทำธุรกิจอะไรอยู่ฮะในช่วงนี้
ผมเป็นเจ้าของโรงงาน ผลิตไอศกรีมครับรับพัฒนาวิจัย
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาวิจัยและผลิตไอศกรีมเพื่อส่งออกการส่งออก
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
บรรยากาศ summer นี่ต้องไอศครีมคุณเก่งเลยนะ
<laughs>
ค่ะ แล้วคุณเก่งปกติเนี่ยอยู่โซนนี้หรือเปล่าฮะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ครับผมอยู่ลำลูกกามา ยี่สิบเกือบ20 ปีละ
อืม
บ้านนี้บ้านหลังที่สามละ
โอ้หลังที่สามแล้วใช่ไหมคะ
แล้วได้เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับที่จะ
อ๋อเป็นหลังสุดท้ายแล้วเนาะ
<laughs> ที่จะอยู่ ที่จะอยู่ที่นี่แล้วฮะ
ค่ะ ที่นี่เลยตกแต่งแบบที่คุณเก่งแบบชื่นชอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะส่วนหน้าบ้านสวยมากค่ะเดินเข้ามาขนาดอากาศร้อนๆนะคะบรรยากาศร่มรื่นมาก
ชอบครับชอบสวนสไตล์อังกฤษ
ค่ะ
มันให้อารมณ์ที่
อืม
ดีแล้วก็ได้พักผ่อน
ค่ะ
หลังเลิกงานเช้าเช้ามานั่งจิบชาก่อนไปทำงาน
โอ้โหไลฟ์สไตล์ไม่ธรรมดาด้วยนะ
เอ่อ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยครับชอบ
<laughs> ค่ะเรียนถามนิดนึงค่ะคุณเก่งอยู่บ้านหลังนี้ทั้งหมดกี่ท่านนะ
อยู่กันครอบครัวจะมีพ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็คุณย่าคือแม่ของผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่บ้านหนึ่งคนห้าคน
อ๋อแสดงว่ามีคุณปู่คุณย่าอยู่ด้วย
ย่าอยู่คนเดียว
อ๋อคุณย่าอยู่คนเดียว
ครับ ใช่
ก็แสดงว่าบ้านที่ทางโครงการจัดเตรียมฟังก์ชันสำหรับผู้สูงอายุไว้เนี่ยคุณเก่งได้ใช้ประโยชน์เลย
อืม
ได้ใช้ได้ดีนะครับแม่ก็อยู่เป็นเรือนรับรองก็ อันสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนี้ก็
ค่ะ
เพื่อสำหรับคนสูงอายุแล้วก็ใกล้สัมผัสสวน
โอ้โห ค่ะ
นะครับก็
อืม
ค่ะ
จะบรรยากาศจะดูเหมือนอยู่รีสอร์ทตลอดเวลา
นั่นน่ะสิเหมือนรีสอร์ทมากเลยเหมือนเราได้ไปพักผ่อนทุกวันนะคะพี่หมีนะคะ
อืม
ครับใช่
คุณเก่ง อาจจะต้องขออนุญาตให้คุณเก่งพาเข้าไปดูในบ้าน
ได้เลยครับยินดีเลย
ค่ะ อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเรือนรับรองตอนนั้นที่เคยถ่ายกันไว้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยใช้งานกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เห็นอยาก
ได้ครับ
ค่ะยังไงเรียนเชิญคุณเก่งขออนุญาตค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ
สวนสวยมากเลยค่ะชอบมุมนี้เป็นพิเศษไหมคะ
ชอบครับชอบนั่งเช้าเช้า
ค่ะ
ชอบนั่งตอนเช้า
ค่ะมีปลาด้วย
<laughs> มีปลา
สดใสเชียวค่ะค่ะเรียนเชิญค่ะค่ะ
เชิญครับเชิญ
วันนี้คุณเก่งได้ไปทำงานมาไหมคะ
ทำครับเพิ่งกลับมา
อืมพอกลับมาแล้วเหมือนได้อยู่รีสอร์ททั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เหมือนจะได้พักผ่อน
ค่ะ โอ้แต่จริงๆแล้วพอเราเดินเข้ามาเนี่ยเราก็ยังนึกภาพตอนที่เราเป็นบ้านตกแต่งของโครงการฌาร์มได้อยู่แสดงว่ายังแบบ
ใช่ครับเพราะหลักๆแล้วผมก็ในตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าที่โครงการให้มาก็
ค่ะ ค่ะ
แทบจะสมบูรณ์
อื
ทุกอย่างพร้อมใช้งานอยู่แล้วครับ
ม
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
ก็เลยไม่ต้องทำอะไรใช่แล้วก็
ค่ะ
save งบประมาณตัวเนี้ยไปทำอย่างอื่นที่เราต้องการดีกว่า
อืม
ว้าวมาก
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทางเห็นบอกว่าคุณย่าอยู่
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็สามารถใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมลูกดนตรีของลูก
ค่ะ อืมเป็นมุมดนตรีเลยใช่ไหม
นะครับ ใช่อันนี้เป็นของลูกครับเปีย
ครับ
ค่ะ
โนกีตาร์
แสดงว่าอันนี้เป็นพื้นที่โปรดของเขา
อ๋อ
ใช่อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้พ่อคุณพ่อเล่นด้วยไหมครับ
ค่ะ
ของผมจะอยู่ข้างในครับ
<laughs>
อ๋อ
<laughs>
แสดงว่านอกจากรักธรรมชาตินะคะ
นักดนตรีนะครับ
คุณเก่งนี่รักดนตรีด้วยนี
ใช่มุมนี้ผมก็จะเป็น่มุมพักผ่อนของผม
ค่ะ
โอ้นี่ของคุณเก่งตีกลองนะ
มา ตีกลองเล่นเบสได้ครับก็เลยมาเล่นดนตรีเบื่อก็ไปนั่งเล่นกับปลาคาร์ฟ
ครับ โอ
โอ
นะค้รับร้อนก็มาแช่อ่างสปาข้างหลังที่ทำเพิ่มขึ้นมา
้
โอ้สุดยอดนี่ต้องให้ดูตรงนี้
อือหือ เดี๋ยวต้องให้ดูมุม
ใช่ครับ
เออต้องให้ดูนี้
สปาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปตอนที่คุณเก่งยังไม่ได้ตกแต่งตรงเนี้ยไปเป็นบริเวณเขาเรียกอะไรเป็น
โอ้โห อืม
walkway นะคะพี่หมี
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ไปจนถึงเรือรับรองแต่พอคุณเก่งมาปรับปุ๊บเนี่ย
ใช่ อืม
แปลงโฉมเลยนะ
โอ้สุดยอด โดยเฉพาะ
<laughs> ดีไซน์ไม่
ครับ
นะเอามุมจากุซี่ไป
ธรรมดา นี่ก็เลยทุกๆวันคือวันพักผ่อนของจริงเลยนะคะที่นี่
ใช่ครับ
ค่ะ อารมณ์บ้านสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะพี่หมี
<laughs> กึ่งกึ่งกึ่งพูลวิลล่าแต่ยังไม่ถึง
<laughs> กึ่งพูลวิลล่า
นี่คุณพ่อกับคุณลูกก็แจมดนตรีกันได้เลย
ใช่ครับแยกกันซ้อมแต่ทะเลาะกัน
<laughs> คุณเก่งเลือกทำเลของ NC on Green Charm ลำลูกกาของ5เนี่ย
<laughs> ครับ
ค่ะถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างในการเลือกทำเลตรงนี้เห็นบอกอยู่มาตั้ง20 ปีแล้ว
ใช่ครับเมื่อก่อนอยู่คลองสี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่องอยู่คลองสี่แล้วก็คราวนี้ ในเมื่อ อยากจะได้ฝันอยากจะได้บ้านระดับ luxury สักหลังหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเราแต่เราต้องการที่จะไม่อยากจะย้ายถิ่นไปอยู่ไหน
ค่ะ
เราเคยอยู่ที่นี่แล้วแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อยากอยู่ก็สุดท้ายมาเจอหลังเนี้ยครับ
ค่ะ
ตัดสินใจประมาณ2 ชั่วโมงซื้อเลย
อู้
อืมใช่ใช่
เร็วมาก
ใช่ครับแล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
โครงการก็มีข้อเสนอดีๆให้
ค่ะ
ใจดีครับ
โอ้เยี่ยม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจได้ไม่ยากเลยที่จะซื้อ
เลย <laughs> ค่ะเดินทางเนี่ยสะดวกไว้อย่างที่เราคิดไว้ไหมคะ
เดิน เดินทางสะดวกครับผมจะเดินทางเข้าเมืองบ่อยๆก็แค่เลี้ยวซ้ายออกจากหน้าปากหน้าซอยก็ขึ้นทางด่วนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะไปทางทางรังสิตทางอะไรก็สะดวก
สะดวกเลยใช่ไหมคะ
จะไปเข้าเมืองก็ยิ่งสะดวกใหญ่เลยครับ
ค่ะ
ก็ขึ้นทางด่วนถึงเลย
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยทำเลตอบโจทย์จริงๆ
ใช่ครับลงทางด่วนก็ถึงเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเกิดมาจากทางคลองสี่จะต้องมาติดไหลไหลไหลกับรถที่รถติดแต่ออกจากหมู่บ้านขึ้นทางด่วนได้เลยไม่ต้องติด
อืม
โอ้สบาย
นี่นะครับอันนี้คือ perfect มากเลยนะ
ครับครับ
ค่ะ แสดงว่าเหมือนเราเดินทางไปวงกลมเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเหมือนกับเราวิ่งทางที่มันโฟลว์ตลอดเวลาเราไม่ต้อง
อืม
ใช่
ไปวุ่นวายรถติด
ไม่ต้องใช่ครับใช่
แสดงว่าได้พักผ่อนทางที่บ้านแล้วเวลาขับรถไปทำงานก็สะดวกด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวอนาคตรถไฟฟ้ามาถึงนี่ยิ่งสบายเลยนะครับ
ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
ครับ
นอกจากฟังก์ชันบ้านนะคะคุณเก่งที่ทางโครงการเตรียมไว้แล้วเนี่ยมันมีนวัตกรรมเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยด้วยคุณเก่งได้ใช้งานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้ใช้ครับ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ door phone
วิดีโอโฟน
เนาะหรือว่าเป็นนวัตกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น IoT ต่างๆหรือว่าตัว Active Airflow
Active Airflow
คุณเก่งได้ใช้งานจริงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้อยู่ตลอดเวลา
ค่ะเป็นไงตอบโจทย์ไหมคะ
ก็ดีเลยนะครับยิ่งระบบ LTF4 ผมว่า ผมชอบมากเลย
ค่ะ
นะครับบรรยากาศในบ้านจะรู้สึกสดชื่นตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
อืม
ลืมเขาออฟฟิศซินโดรมไปเลยจากที่ทำงาน
<laughs> ค่ะโครงการนี้ก็เลยทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ยสดชื่นหมดเลย
ครับ ครับใช่สดชื่น
<laughs> ค่ะด้านหลังเรานะคะถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปคลิปก่อนๆเนี่ยก็คือเป็นเรือรับรองวันนี้คุณเก่งเนรมิตออกมาเป็นห้องของคุณย่า
อืม
อ่าฮะ
แอบดูนิดนึงค่ะ
ครับ แม่ขออนุญาตนะครับขอแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตสั้นๆนะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
นั่งนั่งดูทีวีไป ขออนุญาต
ขอแม่ออกทีวีแป๊บนึงนะครับ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
แม่ออกทีวีละ เนี่ยครับห้องแม่ก็จะบรรยากาศก็จะแบบจะมีสวนแบบซีวิว
โอ้ ค่ะ
ตลอดเวลาพอดี
สามารถมองเห็นด้านนอกที่เป็นสวนสไตล์อังกฤษที่คุณเก่งจัดไว้สวยเลย
ใช่ครับ
ค่ะแสดงว่าที่ทางโครงการเตรียมไว้เนี่ยคุณเก่งก็คือได้ใช้ประโยชน์หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับห้องนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะโครงการก็ให้มา
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์ทุกอย่างละ
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เป็น soft floor หรือว่าเป็นห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำเลย
ใช่ครับ
สำหรับผู้สูงอายุแสดงว่าคุณย่าได้ใช้งานจริงๆใช่ไหมคะ
ห้องน้ำ
ได้ใช้งานจริงๆเลยใช่ไหม
ใช้
ห้องน้
คะทั้งห้องน้ำทั้งห้องนอนพื้น
ครับ
หลังจากที่เดินออกมาจากห้องคุณย่าก็เชื่อมต่อมาในบริเวณที่เป็นครัวเนาะถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเดิมก็เป็นครัวแบบนี้แหละ
ำใช่ ใช่
ค่ะแต่จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณเก่งเนี่ยได้ต่อเติม
ครับ
ใช่ไหมคะคือบริเวณโรงรถ
ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ที่ทำเนี่ยตอนที่มาเนี่ยก็คือเดิมมันจอดได้ทั้งหมด 3 บวก
หกคัน
หกคัน
3
หกคัน
หกคันแถวละสาม
ค่ะ
สาม
สองแถว
ค่ะค่ะอันนี้คือคุณเก่งมาปรับใหม่
ใช่ครับเพราะว่าเราอยู่กันครอบครัวเล็กไม่มีแค่
ค่ะ
อืม
พ่อแม่ลูกนะครับรถยนต์ก็มีแค่3คัน
ครับ ครับ
พื้นที่ก็เลยเหลือเปล่าประโยชน์ก็เลยเอ๊ะทำอะไรดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งโครงการได้บอกว่าในส่วนของเสาเข็มอ่ะ
อืม
เขาลงให้ครอบคลุมทั้งพื้นที่
อ
ใช่
อยู่แล้วนะครับ
ืม
ถ้าจะต่อเติมอะไรก็คือสามารถทำได้เลยตามหนักที่วิศวกรเขารับรองไว้
อืม โอ
ครับครับอืม
นะครั้บเราก็ตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะต่อเติม
ก็คือกั้นเลยง่ายๆเลย
<laughs> ใช่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ใช่ไหม
รากฐานแน่นดีแล้ว
แน่นอยู่แล้ว
งั้นขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่
อืม
คะว่า
ได้ครับ
ตรงนี้น่าดูนะ
หลังจากตกแต่งมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดินผ่านบริเวณนี้จะเห็นว่าครัวก็ยังเป็นครัวเดิมใช่ไหมคะ
เออ โอ้
ครัวเดิมหมดเลยฮะ
คุณเก่งทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมด
อยากให้ดูตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้
เนาะตั้งแต่เรือนรับรองกลับมาโอ้โห
อยากให้ดูตรงนี้นี่นี่
เปลี่ยนไปเลยถ้าดูจากคลิปเดิมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมค
เป็นเลยเป็นห้อง
ได้ครับ
ะค่ะ
ห้องนี้ก็เป็นห้องไว้สำหรับประชุมจัดเลี้ยง
ค่ะ
ดีเลย
ว้าวมาก
ใช่ครับ10 คนประมาณ10คนนี่คือรองรับได้สบายเลย
โอ้โห
จากเดิมเป็นที่จอดรถที่ไม่ได้ใช้งาน
ค่ะค่ะ
โอ้นี่นี่นี่
อือ
ก็มีคอลเลก
นะครับ
หือ
ชันทางขวาเนาะ
ใช่คุณเก่งชอบสะสมรถ
ใช่ครับผสมโมเดลรถฮะทุกอย่างทุกคันจะหายากหมด
ค่ะ แสดงว่า มุมเนี้ยมุมโปรดเลยแหละ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะก็แสดงว่าเราจัดตกแต่งห้องเนี้ยเอาไว้เป็นเหมือนกับห้องสะสมคอลเลกชันที่เราชอบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ เดิมๆตรงนี้จะเป็นช่องกระจกที่เอาไว้สำหรับมองมาเราจะรถ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยทำเป็นชั้นให้ built-in ให้ช่าง built-in ทำมาเป็นชั้นเพื่อโชว์คอลเลคชันืสะสมส่วนตัว
อ ม
แล้วก็ปิดทึบไป
ใช่ครับปิดทึบกระจ้กไป
นะครับโอ นี่ดีดี
ปรับฟังก์ชันให้ใช้งานได้จริงเนาะ
ให้สอดคล้องกับตกแต่งภายใน
นะครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เห็นเนี่ยเดิมบริเวณตรงเนี้ยถ้าเป็นคลิปเก่าๆเหมือนจะเป็น
เลย ที่เก็บของ
เหมือน
ใช่ที่เก็บของสำหรับ
ห้องเก็บของ
ที่เก็บ
ลงจากรถนะครับ
ค่ะ
ของ
แต่เราพอดีเราจะสร้างวิลล่าขึ้นมาใหม่วิลล่าหนึ่งแต่ว่ามันจะมีที่เก็บของอยู่ก็น่าเกลียด
ครับครับ
ก็เลยปรับมาเป็น ตู้ปลา
ตุ๊กปลา
ตู้ปลาเป็นทับเลี้ยงพันธุ์ไม้น้ำ
คือ ตรงเนี้ย ส่วนตัวแล้วพอเห็นแล้วแบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากบริเวณตรงเนี้ยจริงๆแล้วถ้าประชุมอยู่นะคะแล้วเห็นตู้ปลาเนี่ยบอกเลยว่าความเครียดลดดีกรีลงไปเลยใช่ไหมคุณเก่ง
ใช่ครับเวลาเครียดๆก็มานั่งมองต้นไม้ปลาว่ายอะครับมัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่มาเป็นเจ้าของ
อืม
บ้าน Luxx โครงการเราเนี่ย
อืม
เอาแบบของคุณเก่งเนี่ยเหมือนกับไว้เป็นแนวในการตกแต่งก็ได้ใช่ไหมคะสามารถใช้ประโยชน์ได้ฟังก์ชันแบบครบมากค่ะ
ใช่
เดิมตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เดิมตรงนี้เป็นที่จอดรถครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว
แล้วก็กั้นแล้วก็ยังจอดได้อีก3
ค่ะ
คัน
แล้วคุณเก่งปกติอย่างทำงานแล้วได้มีมาประชุมที่นี่ด้วยไหมคะ
มีครับมีเวลา
แสดงว่าในบ้านเนี่ยเราสามารถที่ทำทุกกิจกรรมได้เลยในบ้าน
ใช่ครับสมมุติว่าแขกต่างประเทศมาอย่างเงี้ยมาที่ออฟฟิศหรือมาที่โรงงาน
ค่ะ ค่ะ
เวลาจัดเลี้ยงเราก็จะมาจัดเลี้ยงกันที่บ้าน
ค่ะ โอ้ก็
เขาจะได้อบอุ่นเกิดอบอุ่นเข้าไปอีก
อืม
พาลูกแขกมาที่มาพักมาจัดเลี้ยง
คือ แสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะพักผ่อนอยู่อาศัยทำงานได้ครบหมดเลย
ใช่ใช่ครับ
นะคะบอกแล้วไงคะว่าที่นี่นะคะโครงการดีๆในเครือ NC Group นะคะ NC on Green Charm ลำลูกกาของ 5 ค่ะโอ้เราเตรียมฟังก์ชันไว้ให้คุณลูกค้าแน่นมากเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะเห็นบอกว่าคุณเก่งบอกว่าห้องคุณลูกชายเนี่ยไม่แพ้มุมเก็บสะสมของคุณพ่อเลยทีเดียว
ถ่ายนี่เลยถ่ายคอลเลกชันนี้นิดนึงเออ
ค่ะ อันนี้เป็น limited หมดเลยไหมคะคุณเก่ง
ใช่ครับใช่
เป็นคู่โปรดหมดเลยไหมมีคู่ไหนเป็นคู่แบบคู่โปรดไหมคะ
ก็คู่โปรดหมดเลยครับถึงคู่โปรดหมดเลย
อืม
อีกข้างหนึ่งต้องเก็บไว้
อีกครั้งอยู่ในบ้าน
<laughs> ค่ะ คุณผู้ชมดูอยู่อาจจะแบบว่ากำลังส่องอยู่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหน
ส่งอยู่เลยใช่ใช่ชอบกันอยู่
<laughs> ค่ะอาจจะแบบอยากถามรายละเอียดอะไรนะคะคอมเมนต์มาค่ะเดี๋ยวแอบกระซิบถามคุณเก่งให้ว่ารุ่นไหนเป็นคอลเลกชันไหนเนาะค่ะขออนุญาตหน่อยค่ะคุณเก่งด้านบนนี่คือเห็นบอกว่าเป็นที่ที่
เออ
ลูกชายค่อนข้างจะแบบเขาเรียกอะไรนะตกแต่งไว้ว้าวมาก
ใช่ครับข้างบนก็
ค่ะ
สำหรับโถงบนก็ไม่ ได้มีอะไรมากครับเพราะว่าที่ทำไว้ให้แล้วก็สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ บันไดอะไรต่างๆนี่คือไม่ได้ปรับเปลี่ยน
อันนี้คือเดิมๆเป็นเดิมๆอันนี้
ค่ะเป็นบันไดเดิมเลย
ใช่ครับ
ก็เป็นนี่เป็นการระบายอากาศของactive flow ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ที่เมื่อกี้คุณเก่งบอกว่าชอบมากเลยทำให้รู้สึกระบาย ค่ะ พอขึ้นมาบนชั้นสองนะคะเราจะเห็นชั้นลอย นะคะคุณเก่งก็ทำเป็นฟังก์ชันห้องพระเลย
ใช่ครับใช่
ค่ะ เป็นไงบ้างคะตรงนี้คุณแม่ได้ขึ้นมา
ก็ ขึ้นมาตลอดครับแม่จะขึ้นมาสวดมนต์ไหว้พระของแกตลอด
ค่ะ
ก็มุมนี้ดีมากนะครับเพราะว่าเป็นมุมแบบคือพอดีเลยแต่งบ้านก็สวยเป็นห้องพระก็ดูศรัทธา
ค่ะ
นะครับเวลานั่ง
<laughs> แล้ว ก็เหมือนกับว่าได้สัดส่วนพอดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนั่งพระสวดมนต์ก็มี กระจก
ครับ
ระบายอากาศ
ค่ะ โอ
ไม่ทึบมันจะไม่รู้สึกอากาศดีตลอดเวลาใช่ไม่อึดอัดใช่ฮะ
้ ไม่อึดอัด ใช่ไหมคะสามารถนั่งได้สวดมนต์ได้นานๆหรือว่านั่งสมาธิก็ได้
ครับ
ค่ะคุณเก่งข้างบน มีห้องไหนที่คุณเก่งประทับใจบ้างคะที่นี่รู้สึกว่า master bedroom นี่ห้องใหญ่มาก
ใช่ครับเดี๋ยวลองพาเข้าไปดู
เอ้ยแอบเข้าไปดู master bedroom จริงๆนะคะถ้าใครอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีการปรับเปลี่ยนอะไรคลิปเก่าๆเรามีให้ดูนะว่าเดิมเป็นไงและนี่คือที่ใช้จริงในปัจจุบันค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าห้องก็ ห้อง
เหมือนค่อนข้างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ค่ะ อือหือ แล้วคุณเก่งปกติใช้ Master Bedroom บ่อยไหมคะ
ใช่ครับเพราะนอนทุกวันครับ
นอนทุกวันเป็นห้องนอนหลัก
ค่ะ แสดงว่าถ้าไม่ห้องนี้ก็ด้านหน้าที่เป็นมุมสะสม ไม่ก็สวน
ใช่
สไตล์อังกฤษของคุณเก่งแต่
ใช่ครับ แต่ว่าหลักๆผมจะอยู่ที่living
อ่า
ด้านบน
อ๋อ living คือห้อง
อ๋อ living
จะอยู่
นู้น
ทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีคุณผู้ชมนะคะหลายๆท่านถามเหมือนกันค่ะว่า space บริเวณ living เนี่ยได้ใช้งานจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นลูกค้าจริงๆบอกมาแล้วนะคะว่าได้ใช้งานจริงๆเลย
ตรงก่อนตรงนี้เป็นระเบียง
อ๋อใช่ใช่ตรงนี้เป็นระเบียงเนี่ยหน่อยพูดประเด็นนี้
นี่ไงเนี่ย คือเดิมเป็นระเบียงใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับ
พูดประเด็นนี้
เก่ง
แล้วก็เอาที่กั้นระเบียงออกกันตกออกแล้วก็ทำเป็น
อืม กระจก
กระจกอลูมิเนียมปิด
ก็ได้เป็นห้อง
แค่นี้ก็สวยละ
ก็เลยเป็นห้องเลย
สะสม
ใช่ครับ
เออสวยเลย
ต้องเข้าไปดูแล้วจะเห็นว่าสวยจริงอะไรจริงแค่บริเวณระเบียงตรงเนี้ยเท่าที่รู้คือมูลค่ามหาศาลมาก
อืม อืม เออ เจ้าของห้องเชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับเชิญหน่อยครับเดี๋ยวจะได้ไปออกรายการซูเปอร์อีเลฟเว่นกันแล้วกัน
<laughs> ห้องนี้ไม่แล้วพอเดินผ่านเข้าไปนี้เป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ
อืม
เป็นอีกมิติหนึ่งเลย คือจริงๆอันนี้เนี่ยคุณเก่งก็แทบไม่ได้ทำอะไรถูกไหมคะก็คือใช้เป็น
ใช่ครับไม่ต้องทำอะไร
ประตูอะไรเดิม
ประตูเดิม
ใช่ประตูเดิม
ใช่ไหมคะแค่เพียงแค่เรากั้น
กั้นระเบียง
อ่า
ระเบียงก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งห้องที่เก็บของสะสมของคนนี้คือเจ้าของบ้านที่แท้จริงแล้วล่ะเพราะดูจากของข้างหลังห้องนี้แล้วเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านที่แท้จริงของหลังนี้
<laughs>
<laughs> ค่ะ คุณเก่งหลังจากเราเห็นมุมนี้แล้วมีมุมโปรดมุมไหนอีกไหมคะในบ้าน
มุมโปรดๆก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ห้องนั่งเล่นด้านบนเนี่ยครับที่ผมจะชอบนั่งทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ทานข้าวตรงนี้เลย
โอ้ คุณเก่งมาอยู่บ้านหลังนี้นานหรือยังคะ
ประมาณน่าจะใกล้ๆปีหรือประมาณปีหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างในเรื่องของทางด้านการรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆของโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่จริงๆผมชอบหมดเลยนะฮะผมจริงๆแล้วที่เนี่ยฮะผมประทับใจตั้งแต่ ทางเข้าหมู่บ้านละตั้งแต่เข้าซอยมาละ
อืมค่ะ
นะครับมันเหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งผ่านป่าผ่านธรรมชาติผ่านสนามกอล์ฟแค่ขับรถก็สดชื่นแล้วอะครับ
ค่ะ โอ
ครับ
ยังไม่ต้องถึงบ้านเลย
้ ชอบจังเลยคำนี้แค่ขับรถก็สดชื่นแล้วค่ะ
ใช่ <laughs> ครับพอขับเข้ามาก็ระบบความปลอดภัยก็ดีนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกของหมู่บ้านก็ครบนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สังคมก็ดีด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะคุณเก่งนี่ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านเรียกว่ายังไงเดี๋ยวเป็นรูปแบบบ้านที่ใหญ่สุด
ใช่ใช่แบบรัก
ในโครงการ
ครับ
นะคะแล้วพอเข้ามาอยู่จริงๆเนี่ยได้ใช้ในทุกๆฟังก์ชันของบ้านครบเลยไหมคะ
ใช่ครับใช้ครบครับใช้คุ้มเลย
ใช้กว่า <laughs> ค่ะแล้วอย่างคุณเก่งได้ไปทำงานกลับมาในเรื่องของการทำงานพักผ่อนเนี่ยพอได้มาอยู่บ้านจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืม
<laughs> ก็ถือว่าได้ relax นะครับ
ได้รีแลกซ์เลยใช่ไหมคะ
อย่างที่ผมบอกครับ relax ก็ขับรถเข้ามาละ
แล้วพอเขามาอยู่จริงเนี่ยทั้งคุณลูกคุณย่าเป็นไงบ้างจริงไหมก็คือออเจนในบ้านหลังเนี้ยใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างทุกฟังก์ชันทุกมุมบ้านเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนมีความสุข ความสุขหมดใช่ ใช่ครับมีความสุขทั้งภรรยาลูก
ค่ะ ค่ะ
แม่อะไรเงี้ยครับ
ว้าวค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้อยากให้คุณเก่งฝากอะไรถึงคุณลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมที่กำลังติดตามคุณเก่งอยู่อะค่ะ
ครับ ก็ที่นี่ก็ถือว่าผมก็จะกล้าพูดได้เลยนะครับว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของผมละ ผมมีความสุขผมประทับใจที่นี่นะครับทั้งสังคม ทั้งบรรยากาศนะครับความปลอดภัย นะครับทำให้คนในครอบครัวของผมทุกคนมีความสุขแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วฮะ ยังไงต้อง NC on Green Charm
อืม โอ้ยฟังแล้วขนลุกประทับใจมากเลย
ครับผม
สัมภาษณ์คุณเก่งไว้สัมภาษณ์ไปยิ้มไปนะเออรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมถึงได้อินไปกับคุณเก่งไปด้วยเลยบอกกันอีกครั้งค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านรูปแบบของ Luxx นะคะโครงการ NC on Green Charm ค่ะลำลูกกาคลอง 5 นะคะเริ่มต้นที่ 16 ล้านบาทค่ะแบบที่คุณเก่งบอกไปแล้วนะคะฟังก์ชันบ้านของเราเนี่ยเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านไว้ทุกๆตารางเมตรเลยใช้งานได้จริงนะคะแบบที่เราพาไปชมค่ะบอกเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะสามารถ inbox เข้ามาค่ะหรือว่าสอบถามมาทางเพจของเรานะคะหรือคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะในเครือ NC Group นะคะรู้จักบ้านรู้ใจคุณค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณคุณเก่งมากค่ะแล้วก็ขอบพระคุณพี่หมีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครั้งหน้าเรามีอะไรดีๆเด็ดๆแล้วคุณเก่งอาจจะมาให้เราชมในมุมอื่นที่เราอาจจะตกแต่งเพิ่มเดี๋ยวมาชมกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ